เอาครับเราไปราศีต่อไปเลยครับอาจารย์ครับ ราศีที่ดาวพฤหัสจะลงมาทับลัคนาในช่วงวันที่14กันยายนครับเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ราศีลุงตู่
ราศีลุงตู่ครับ
นะก็จะไม่ไปเบื่อกันอะไรกันเพราะว่าดวงดีอีกแล้ว
ดวงดีอีกแล้ว
14 กันยาดวงดีอีกแล้ว นี่นะครับ
นี่นะฮะ
ก็คือคล้ายๆว่า พระราชไปถึงหมอไปถึงแพทย์
ครับ
ไปถึงยา
หมายถึงที่ปรึกษาที่มีคุณภาพ
ก็คือได้หมอดีอะไรดี
ฮะ
ได้โค้ชดี
ได้โค้ชดีๆมา
แล้วก็เนี่ยช่วงนี้ก็มีโอกาสที่เอาโควิดอยู่อะไรอยู่ช่วงนี้
หลังวันที่14กันยาแล้วนะ
<coughs> ครับจาก14 กันยายนแล้ว
ถ้าลุงตู่เอาอยู่พวกเราก็สบายนะ
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ตรงนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองได้อะไรได้
ครับ
การเปลี่ยนแปลงตัวนี้ระยะ66 วัน
ครับ
คือเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรพระหัตถ์เรื่องกฎหมาย มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมาย
อ๋ออาจจะต้องมีการปรับแก้กฎหมาย
ครับ
นะ
เปลี่ยนแปลงได้แล้วคนเกิดลัคนาราศีมังกรก็ดวงดีด้วย
ดวงแข็ง
ดวงมีผู้ใหญ่มาช่วยมีโค้ชดีอะไรดีมีพระดีอะไรดีทำนองนั้นนะครับ
แล้ว14กันยานี่ดาวนวางเสาของตัวเองก็มาอยู่ที่ดวงเมืองด้วย
แล้วมาอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่คู่กับพระราหูแล้วก็ได้คู่มิตรใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นอะไรขึ้น
อันนี้หมายถึงคนราศีมังกรทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ลุงตู่คนเดียว
ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการงานก็มั่นคงเลยตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะ
โอ้โหนี่สวยงามเลย
เรื่องงานดีอะไรดี
งานดี
นะฮะ เรื่องงานดีอะไรดี
ครับ
มั่นคงเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยด้วยอะไรด้วยนะครับผู้ช่วยก็แข็งแรงยิ่งแข็งแกร่ง
โอ้นี่ หลังวันที่ 22นี่ก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น
ยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่องการงานนะครับอันนี้
ครับ ครับ
แล้วก็
มีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่นิดหน่อย
ไอเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ส่วนเรื่องการเงินยิ่งดีใหญ่
โอ้โหตีโกนเลยนะ
เรื่องการเงินนี้ยิ่งดีใหญ่นะครับอันนั้นนี่ราศีมังกรเป็นช่วงที่
ครับ
จะทำการสิ่งใดนี่ก็ให้รีบดำเนินการนะครับในช่วงเท่าไหร่66 วัน
ตั้งแต่วันที่14กันยายนเป็นต้นไป
ลักษณะ66 วันตัวนี้ก็ดีมากนะครับอันนี้
ครับ
นะฮะก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการงาน ในเรื่องอาจจะได้ลิขสิทธิ์บางคนได้ลิขสิทธิ์ ได้ผู้ใหญ่ได้รายงานได้อะไรต่างๆตัวนี้นะครับอันนี้
ดูปุ๊บอยากเป็นคนราศีมังกรขึ้นมาเลย
นะฮะนี่
นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสถึงแม้จะมีคุณภาพเป็นนิด นะแต่ว่ามันรวมกันตรงนี้แล้วก็ไม่ธรรมดา
มัน อย่างนี้ไม่อ่านนิดหรอกครับมันอ่านไอ้พระหัตถ์ไปอยู่ตรงนี้มันก็อ่านไปถึงว่าเป็นตัว
ตัวกุมเลย
นะฮะมันเป็นกลุ่มลัคนาเลยตัวนี้นะฮะ
นะครับ
นี่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี่อย่างนี้นะครับ
ครับผม
นี่หมอเอาอยู่แพทย์เอาอยู่ในช่วงนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะฮะ
มีมาตรการใหม่ๆออกแน่นอนนะครับเพราะเป็นเรื่องของกฎหมาย
ครับ
คงได้ออกมาตรการใหม่ๆที่ทำให้พวกเรามีความสุขขึ้น
มันเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองด้วยนะเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายทางบ้านเมืองด้วยนี่นะฮะ
ครับ ครับ นี่แล้วเรื่องคู่ล่ะครับอาจารย์
เรื่องคู่นี่ก็ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวต้องรอให้ไออีกเดือนหนึ่งไอ้พระเกศมาเล็งเมื่อไหร่
พระเกศจะมาเล็งวันที่ 8 กันยายน
อ่ะ เลขวันที่8เหรอ
ผมดูแล้วมันต้องเป็นวันที่8นะฮะ8 กันยายน
นะครับ
สีเหลืองซะด้วย
ไม่มีนะฮะไม่มี นะครับ
3 กันยายนเองอาจารย์3 กันยายนโอ้นี่ต้นเดือนเข้ามาก็
มีพระเกศเข้ามาก็ยิ่งช่วยใหญ่นะครับ
พระเกศเข้าบ้านเลยนะนี่เข้ามาเล็งเลยนะฮะค่รับ
มันก็ยิ งช่วยอะไรใหญ่อะไรใหญ่ทำนองนี้โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนมีคู่เก่าๆเข้ามาหาเข้ามาเยี่ยมหรือติดต่อเรื่องคู่เก่าๆหรือคู่ต่างประเทศอย่างนี้
อ๋อครับครับ ครับ
โดยเฉพาะคู่ค้าอย่างนี้ดีมากเรื่องเกี่ยวต่างประเทศ
ครับ
เห็นไหมเวลาดวงดีพวกนี้นอกจากอะไรนอกจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วยังมี
ครับ
สถาบันด้วยเป็นมหัศจรรย์สถาบันเข้ามาช่วยด้วย
อ๋อนี่พุทธสาบันก็มาช่วยด้วย
เห็นไหมเพราะนั้นนี่เวลาดวงดีอะไรดีหมดเห็นไหม
ครับ
นี่เรื่องคู่เนี่ยมีคู่เก่าๆย้อนเข้ามาได้อะไรได้
นะฮะก็แปลว่าไม่มีอะไรเสียเลยนะคนราศีมังกร
นะฮะ ดีหมด
เดือนนี้เป็นคนดวงดีจะใส่ดีมากก่อน ดวงดีเลยนะฮะนี่ ใส่ไว้ที่ราศีมังกรนะครับราศีมังกร นะครับงานก็ดีนะครับงานก็ดี นะ
ใครเป็นอาจารย์ราศีมังกรผลิตอะไรดีผลิตพระดี
ผลิตพระดีเลยโอ้นี่มันเล็งเลยนะอ๋อนะครับ
สร้างพระเลย สร้างพระเลยนะครับเนี่ย ทำของเก่าขึ้นเนี่ยของเก่าของโบราณอะไรพวกนี้นะ
ครับ การเงินก็ดีนะฮะ
หรือบางคนนี่คิดสูตรอะไรสูตรอะไรบางอย่างได้ด้วยสูตรยาสูตรอะไรได้ด้วยนี่นะฮะ
ครับ คนรักก็ดีนะฮะ
ดีหมดทุกอย่าง
โอ้โหนี่ดาวล้อมเดือนเลยนะอันนี้นะอ่ะนะครับคนราศีมังกรนะครับก็ยินดีด้วยทุกคน
ดี
นี่ คุณฉัตรทองนะคุณฉัตรทองบอกว่ารอฟังมังกร ฟังเสร็จนอนหลับสบายเลยนะดีทั้งเดือน
ครับ
นะโดยเฉพาะเรื่องการงานดีทั้งเดือนนะครับส่วนตัวเองเนี่ย ก็ดีมาตั้งแต่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะดียิ่งขึ้นอีกตั้งแต่วันที่14กันยายนเป็นต้นไป
ครับ
นะครับส่วนเรื่องคู่ครองคนรักเนี่ยตั้งแต่วันที่3กันยายนนี้ก็ดีแล้วนะครับอาจจะได้พบรักเก่านะฮะผ่านไฟเก่าอาจจะคุได้ นะครับ
การเงินก็ดีมาก
การเงินดีมากนะการเงินดีมากอีก
การงานการเงินตัวเองสามอย่างดีมันก็จบแล้ว
ใส่ไว้อย่างนี้เลยดีมากนี่ล้อมไว้เลยนะครับ
นะ